ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของมันฝรั่งครับเขาบอกว่าเป็นมันฝรั่งชีสพ่นไฟเครื่องแน่นๆชีสจุกๆเลยนะครับอันนี้น่าสนใจครับก็คือโดยเฉพาะเมื่อไปดูที่มาที่ไปก่อนที่เขาจะมาทำเรื่องราวเหล่านี้การสู้ชีวิตในแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ถ้าได้ติดตามนะครับจะสร้างกำลังใจเพิ่มแรงบันดาลใจให้กับเราเราท่านท่านที่ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงของการต้องสู้กับชีวิตคือชีวิตมันสู้เรากลับเนี่ยแหละครับต้องต้องสู้กับมันแบบหนักหนาทีเดียวเหมือนกันและถ้าเราทุ่มเทเราทำ อย่างที่เราตั้งใจทำได้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราสามารถฟันฝ่าสิ่งเหล่านี้ไปได้ด้วยเหมือนกันครับและหนึ่งในเจ้าของร้านชีสพ่นไฟ by ปุงเบนเนี่ยนะครับที่จะสนทนาพูดคุยกันในวันนี้คือหนึ่งในแรงบันดาลใจที่เราจะสนทนาพูดคุยกันครับวันนี้เราจะสนทนาพูดคุยกับคุณภีมพัฒน์ปฏิญญาพิทักษ์นะครับหรือว่าคุณเบนนะครับคุณเบนอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเบนครับ คุณเบนครับผมอ่านดูข้อมูลนี้ต้องบอกว่าอ่านไปทึ่งไปนะครับคือเห็นความสู้ชีวิตมากจริงๆคือเริ่มต้นคุณเบนก็ไม่ได้ทำเรื่องเกี่ยวกับชีสพ่นไฟอะไรมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่ว่าทำอย่างอื่นมาก่อนอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับเริ่มต้นมายังไงไปยังไงครับ
อ๋อ ตอนแรกนี่คือทำงาน ราชการค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการกระทรวงใหญ่แห่งหนึ่งค่ะ
อ่า ก็มั่นคงดีทำไมไม่ไม่ไม่ทำราชการต่อนึกยังไงถึงออกมาสู้ชีวิตอย่างเนี้ยครับ
ก็คือ ก็คือมองแล้วมันมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองถนัดอะค่ะแต่ก็อยู่มานานพอสมควรนะคะ
อื ม
ประมาณสิบถึงสิบเอ็ดปีได้ค่ะ
อืม ครับ อ่า แต่เห็นว่ามันต้องออกมาสู้กันอย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ครับ โอเคเราไม่ทำราชการแล้วเราต้องออกมาสู้ชีวิตและเลือกที่จะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองจริงๆก็ไม่ได้เริ่มต้นจากกิจการนี้ด้วยใช่ไหมครับคุณเบน
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้เอ่อพอลาออกจากกระทรวงที่นั้นนะคะ ก็คือ เรายังไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ก็คือมาลองผิดลองถูกเปิดร้านชาไข่มุกปั่นค่ะ
อืม อืม
เรามองว่าร้านชาไข่มุกเนี่ยเยอะแล้วเยอะมาก เราก็เลยมามาเปลี่ยนเป็นเอ่อเมนูชาไข่มุกปั่น ยังไม่มีใครทำปั่นแล้วก็ใส่ไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ชาไข่มุกก็สักสักช่วงสิบปียี่สิบปีเนี่ยเนาะที่มาฮิตมากๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็คือเราก็เพิ่มเมนูอื่นๆเข้าไปเอ่อเช่นเมนูยูนิคอร์นใส่ไข่มุก เมนูคริสต์มาสไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
มัทฉะลาเต้ใส่ไข่มุกก็คือให้มันแหวกแนวนิดนึงเอาใจเด็กๆด้วย แล้วก็ผู้ใหญ่ทานได้ค่ะ
ครับคือมันเริ่มจากความอยากเป็นเจ้าของกิจการที่จะได้เติบโตด้วยตัวเราเองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนาะมันก็เริ่มต้นจากการทำสิ่งของเหล่านี้เราเริ่มต้นทำชาไข่มุกเสียงตอบรับตั้งแต่เริ่มต้นดีไหมไม่ดียังไงครับ
ใช่ค่ะ คือค่อนข้างดีมากค่ะ
อืม
ก็คือออกมาได้กระแสตอบรับนี่คือถือว่าดีมากเลย แล้วก็ยังเป็นมือใหม่ด้วย ก็มีเพื่อนๆบ้างมาช่วยบ้าง แล้วก็บางทีแฟนก็แวบมาช่วย
อ่า
<laughs> คือตอนนั้นยังไม่ได้จ้างใครมาช่วยนะคะเพราะว่ายังยังไม่มีประสบการณ์เลยใช่ค่ะ
<laughs> ครับ เออเออแต่ไม่ไม่นานใช่ไหมทำชานมไข่มุกเนี่ยชาปั่นของเราเนี่ย
อยู่ประมาณเอ่อสองสามปีค่ะ
สองสามปี
จากนั้น ใช่ จากนั้นก็มาเปิดร้านยำค่ะ
ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะครับถ้าถ้ามันเริ่มต้นมันมันก็ดูเหมือนมันมันน่าจะไปรอดนะชาไข่ชานมไข่มุกก็ยังฮิตฮิตอยู่นะ
ไม่เปลี่ยน อ๋อไป ไปรอดค่ะ แต่ทีนี้คือหนูเปิดเพิ่มอีกหนึ่งร้านคือร้านยำค่ะ
อ๋ออันนี้แหละที่บอกว่าคือการสู้ชีวิตแหละไม่อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็มีชามีร้านน้ำแล้วก็ต่อมาที่ร้านยำยำนี้ก็คือยำที่ยอดนิยมเนี่ยนะสารพัดยำเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะที่ขายดีจะเป็นเมนูไหลบัวสามสหายจะมีกุ้งสด
อืม
กุ้งดิบเออไม่ใช่กุ้งสดกุ้งลวก แล้วก็มีเอ่อเป็นปลาหมึกค่ะ หรือเมนูทะเลอื่นๆ
ครับ
ที่อยู่ในยำไหลบัวน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า
จะขายประมาณนี้ยำข้าวโพดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับก็เสียงตอบรับดีเหมือนกัน
ก็ดีค่ะ อันเนี้ยต้องแจ้งก่อนว่าคือเดิมเนี่ยเป็นร้านของเพื่อนเป็นสูตรของเพื่อนทีนี้เพื่อนเนี่ยบ้านไกล
อืม อืมอืม
บ้านไกลไม่สะดวกในการเดินทางแล้วก็ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นมาให้เราดูแลต่อ
ครับ
เราก็มาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็ไปได้ดีพอสมควร
อืมก็คือต่อยอดจากร้านของเพื่อนที่เขาขอพักแหละเขาไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราก็ต่อยอดมาก็ประสบความสำเร็จดีพอสมควรแต่แต่เห็นว่าไปสะดุดเราขายดีเกินไปหรืออะไรยังไงครับ
ใช่ค่ะ เอ่อคือเรียนก่อนว่าคือพอหนูอยู่ได้ประมาณสักประมาณสี่ปีก็คือ
อ่า
ทางเจ้าของพื้นที่เนี่ยต้องการพื้นที่มารีโนเวท
อ่า อ่า
แล้วก็เขาก็ต้องการเรียกพื้นที่คืนนะคะง่ายๆก็ทีนี้
อืมอืมอืมเพราะเราเช่าพื้นที่เขา
ก็เลย ใช่ค่ะแต่ที่นี่ค่อนข้างมั่นคงนะคะเป็นที่ของทหาร
ครับ
แต่ทีเนี้ยต้องการแบบว่าเหมือนอาจจะเอ่อปรับรีโนเวทใหม่
อ่าอ่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าของใครมาดูแลต่อยังไงนี้ไม่ทราบ แต่ว่าเขาก็เลยให้ย้ายลงมาขายที่ข้างล่าง เดิมเนี่ยหนูขายเป็นโซนห้องแอร์ค่ะ
อื ม อืมหืม
แล้วก็คือให้ย้ายลงมาด้านล่างก็คือไม่ใช่เป็นโซนห้องแอร์เป็นเป็นเป็นโรงอาหารร้อนๆ
อืม
ทีนี้เขาก็เลยให้เลือกให้เลือกหนึ่งร้านเท่านั้นเพราะข้างล่างเนี่ยร้านน้ำเยอะมาก
ครับ อ๋อคือตอนที่เราอยู่ข้างบนอันนี้พูดได้เป็นที่สวัสดิการกองทัพบกเนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ่าอยู่ข้างบนก็เป็นพื้นที่ห้องแอร์มันก็แข่งขันกันไม่เยอะ
เอ่อที่เนี่ยดีอยู่อย่างค่ะ คือสัมปทานเนี่ยจะไม่ให้ซ้ำกัน คุณขายน้ำขายได้
อ่า
แต่ต้องเป็นน้ำคนละประเภทไปเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าเพื่อให้มีความหลากหลายแต่พอเขาจะรีโนเวทปุ๊บเราต้องลงมาอยู่ข้างล่าง
ทีนี้ลงมาข้างล่าง อ่า พอลงมาข้างล่างเสร็จเขาถามว่าให้เลือกได้แค่ร้านเดียวคุณจะเอายำหรือเอาน้ำทีนี้หนูลงมาปุ๊บ
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า น้ำเยอะเลย
ทีนี้น้ำเยอะเลย มีมีสัมปทานซ้ำบ้าง
อื
<laughs> อะไรบ้างยี่สิบสามสิบร้านค้า
ม
แล้วประเด็นคือไข่มุกด้านล่าง
ครับ เออ
เป็นร้านของที่หนูนับถือแม่ค้าที่เขาเป็นแม่เราเนี่ย
อ๋อคุ้นๆกันอีกด้วย
ใช่หนูทำกันไม่ลง
อ๋อ
เลยคิดว่าโอเคข้างล่างเนี่ยยังไม่มีสัมปทานร้านยำเป็นกิจจลักษณะ
ครับ
หนูก็เลยลงมาทำร้านยำต่อ
อ่ะงั้นก็พักน้ำลุยยำ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลุยยำไปสักพักก็โหเสียงตอบรับดีเลยนะ
สักพักหนึ่งทีนี้ ดีค่ะทีนี้
เออ
พอขายไปลงมาได้สักพักหนึ่งก็คือเหมือนมีป้าเนี่ยที่เคยเป็นสัมปทานยำเก่าแต่ก็จะเป็นพวกยำปูม้ายำกั้งยำกุ้งอะไรพวกเนี้ย
อ่าอ่า อ่า อ่า
เขาหายไปนานเลยนะคะจาก
อ่ามามาแอบดูเราเอ๊ะขายดีนี่
ที่คน บอก อ่า แล้วทีเขาก็กลับมาขาย
อยากกลับมาละ
ใช่ทีนี้มาเปิดหลังชนกันเลย
<laughs> โอ้
อ่า
แล้วเราก็เลยต้องถอย
ผมก็เลย ก็ตอนแรกยังไม่ถอยค่ะหนูก็มองว่าโอเคเราก็ยังขายยำในในในคนละแบบอยู่แต่เราก็มองว่าป้าเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรแบบนี้
ครับ อื ม
แต่หนูก็ยังยังขายของตัวเองอยู่ซึ่งซึ่งกำลังจับแนวทางอยู่ว่าจะทำอะไรดีให้มันไม่ซ้ำกับคนอื่น
ครับ อืมอืมอืม
ค่ะก็เลย เอ่อต้องแจ้งก่อนว่า หนูเนี่ยได้ไปออกรายการดังรายการหนึ่ง
ครับ อ่า
ที่เป็นแชมป์หกสมัยไปกับแม่ค้าด้วยกันเป็นตัวแทนของสวัสดิการกองทัพบกนะ
อ่า อ๋อเอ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 อ
แล้วทีนี้ก็ไปได้แชมป์หกสมัยกลับมาเสร็จแล้วทีนี้มีน้องเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
เพลงในสวัสดิการค่ะแล้วก็
อืม
เจ้าของร้านโจ๊ก
อืมฮึ
เขาไป ได้เอ่อเขาไปรู้จักที่ ตลาดหน้าห้างเซ็นจูรี่
อ่าฮะ
เขาก็เลยมองว่าในเมื่อคนเริ่มรู้จักเรา
ครับ
เราไปในนามปาท่องโก๋ไร้คู่ในนามร้านยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคน
อืมเอาอีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือปลาท่องโก
ใช่ค่ะก็คือคนเริ่มรู้จักเยอะ
<laughs> อ่า
มีหลายหลายท่านลูกค้าที่มาซื้อเพราะว่ารู้จักเราทางรายการ
อ่าอ่าอ่าผมนึกออกแล้วรายการนี้แหละเคยติดตามดูที่เขา
ก็คือ ใช่ค่ะ
อะไรนะทายราคากันใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่หนูไปได้แชมป์หกสมัยกลับมาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ่าอ่าแล้วทายถูกก็ปังเลย <laughs> เออ
แล้วทีนี้ก็คือเขาก็เออเออพี่คนมันรู้จักเราเยอะแล้ว
อ่า
ลองไปเปิดตลาดกันไหมที่หน้าห้างเซ็นจูรี่
ครับ อ่า
อ่าหนูก็เลย ไป เปิดร้านปาท่องโก๋น้องก็ยกโจ๊กของน้องไปขาย
อ่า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 
อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ่อจังหวะน้องผู้ชายเนี่ยน้องอาร์มเนี่ยที่เป็นเจ้าของร้านโจ๊กเนี่ย
อืมฮึ
ก็เป็นแฟนกับกับน้องน้องหญิงร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะที่ไปรายการนี้ด้วยกันก็คือเขาไปรู้จัก
อืม เฮ้ยต้องบอกว่าเครือข่ายแม่ค้าที่เป็นพรรคพวกเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วทีนี้ก็คือเอ่อ เขาก็บอกว่าเออมีน้องเนี่ยมาขายมันอบชีส
อืม
ที่หน้าห้างเซ็นจูรี่เขาก็รู้จักได้ที่นี้มาเหมือนกันอะไรแบบนี้
อ่าอ่า อ่าเราเราคือไปรู้จักที่นู่น
แล้วทีนี้ ใช่ก็คือน้องอาร์มน้องหญิงพาไปรู้จักน้องน้องแอนน้องมอสอ่าแอนน้องมอสเนี่ยเขาทำมันอบชีส
อืม อืม ครับ เราก็เลยสนใจ
นี่แหละค่ะ ที่ที่มาของที่จะมาเนี่ยแหละเป็นชีสพ่นไฟทีนี้
อ่า
น้องสองคนเนี่ยเขาบ้านอยู่ไกลมากอยู่ทางมินบุรีหนองจอกอะไรพวกนั้นร่มเกล้าอะไรพวกนั้นนะคะ
ครับ
เขาเขาก็คือไม่สามารถขับรถไปกลับได้ด้วยกำลังทรัพย์น้องก็น้อยอะไรแบบนี้มีภาระหลายๆอย่าง
อืม ครับ
คือน้องอาร์มก็เลยบอกว่าพี่ที่บ้านพอจะมีที่ให้ ให้น้องมันนอนไหมมันไม่มีที่อาบน้ำเนี่ยคือเขาจะกางเต็นท์นอนกันตรงบูธ
อ๋อ
แล้วก็จะไปเข้าห้องน้ำปั๊ม
เพราะเขาเดินทางไกล
ปั๊ม
ถ้าถ้าต้องจ่ายค่าเดินทางไม่ไหวล่ะมันต้องอยู่ใกล้ๆกันหน่อยเออ
ใช่ก็ อ่า ใช่ค่ะเราก็สงสารบ้านเราอยู่ใกล้ละแวกนั้นก็เลยอ่ะให้น้องมามาพักที่บ้านเรา
ครับ อ่ะมามามาด้วยกันเลยมา
แล้วก็ถ้าหารายได้เอ่อจบบูธเสร็จอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช่วยค่าน้ำค่าน้ำค่าไฟก็แล้วแต่
ครับ อืมอืมอืม
จะกี่ร้อยก็ว่ากันไปช่วยกันไปอะไรแบบนี้
อืม ครับ
แล้วก็หนูก็แสดงน้ำใจด้วยว่าเอากับข้าวให้น้องเลยสามมื้อ
อืม
ใช่ก็เหมือนซื้อใจกันไปแล้วก็แฟนหนูเนี่ยก็คือคัดเสื้อผ้าไว้ให้น้องน้องๆใส่ด้วยคือเขา
โอ้
เขามากันแบบแบบแบบมาตัวเปล่าเล่าเปลือยเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็น
เราก็แสดง
มิตรจิตมิตรใจเนาะช่วยเหลือกัน่ไปเพื่อจะได้อยู่รอดกันได้ในสังคมของการแข่งขันเนี่ยแหละนะ
ใช ใช่ค่ะปาท่องโก๋หนูก็ไปไปได้ดีพอสมควรแต่ทีนี้หนูมองว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยกระแสกำลังมามาแรงมากมันอบชีส
อ่า มันก็ work นะเออ <laughs> ใช่ใช่คือ
ใช่ค่ะ
คือชานมไข่มุกนี่ฮิตไปแล้วแต่ช่วงหลังๆมาอะไรที่มันชีสเยิ้มๆนี่โอ้ยขอให้บอกเถอะมันฮิตกันตามติดๆเลยเราก็เลยเป็นมันอบชีสกับเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ทีนี้เราต้องคุยกันก่อนเราจะไม่ทำอะไรที่มันแบบว่าทับเส้นกัน
อ่า ไม่แข่งกันเอง
ก็พี่หนูไม่ลงแล้วนะที่เซนจูรี่
อืม
เอออะไรแบบนี้เพราะว่ามันไกลหนูไม่ไหวค่าน้ำมันรถค่าเดินทางหนูจะไปออกตลาดที่นู่น
อืมอืม
หนูก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้
อืมเรารับสัมปทานต่อเลย
พี่ พี่ทำทำต่อได้ไหม
อ่า
เดี๋ยวพี่จะไปเรียนรู้ที่ร้านเราที่มีนบุรี
ครับ
มีอีกอีกตลาดหนึ่งที่หน้าปากซอยร้านร้านตรงมีนบุรีนะคะ
อ่า ฮะ ครับ
หนูก็มุ่งมั่นมากโอเคเห็นน้องมันไปได้ดี
อ่า
คือมันอบชีสเนี่ยโดยปกติแล้วที่เราไปทานร้านอาหารดังๆมันใช้เวลาอบค่อนข้างนานมากยี่สิบนาทีถึงสี่สิบนาที
อืม
กว่าจะได้มาเป็นถาดหนึ่งคล้ายๆกับเอ่อลักษณะ ผักโขมอบชีสอย่างเงี้ยนะเวลาเราสั่งครั้งหนึ่งมันจะนานมาก
อืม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  อืม
และดูเทคนิคในการที่น้องเขาทำน้องไปศึกษามามองว่า
ครับ
โอเคเอามันไปทำลักษณะนี้มาปุ๊บแล้วก็มาเบิร์นไฟเอาคือมันง่ายมากแล้วใช้เวลาสิบนาทีใช่ค่ะ
อ่าอ่าอ่าพ่นไฟกันเลย อ่า
ก็เลยมองว่าโอเคมันเป็นเมนูที่ที่ง่าย
ครับ
ที่ง่ายเหมือนเหมือนจะง่ายต่อการทำนะคะแต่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 จริงๆแล้วไม่ใช่คือมันก็มีกรรมวิธี
คือดูแล้วง่ายแหละแต่จะทำให้มันอร่อยเยิ้มๆเนี่ยยาก
แต่แค่ แค่มันเร็วสำหรับผู้บริโภคเท่านั้นเองลูกค้าเนี่ยไม่ต้องรอนานเหมือนไปนั่งที่ร้าน
อ่า ครับ อันนี้เท่ากับลงตัวแล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้เขาก็นะเรามีมิตรกจิตมิตรกใจกับเขาเขาก็ให้กับเรา
ใช่ค่ะ ใช่น้องก็ น้องก็มองว่าเออเราก็เราก็อ่าเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไปน้องก็ยินดีที่จะพาไปสอนแต่ทีนี้ก็คือ
ครับ อืม
พอหนูไปเรียนกับน้องมาปุ๊บหนูก็มาปรับเปลี่ยนในเป็นแนวของเราส่วนหนึ่งเลย
อ่า อ่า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 
คือมันเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันไงคะ
ก็คือต่อยอดละจากของที่เราได้เรียนรู้จากเขามา
ใช่ก็อาจจะเปลี่ยนวัตถุดิบบางตัวบ้างหรือว่าเทคนิคบางอย่างอะไรเงี้ยที่ที่มันเป็นของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นี่จังหวะชีวิตมาแบบจังหวะที่แบบเพื่อนเอ่ยแม่ค้าด้วยกันเอ่ยนี่เหมือนกับส่งต่อแล้วก็เรามาต่อยอดจากเขาได้
ใช่ค่ะ
อ่า
คือ คือก่อนหน้านี้ที่หนูจะมาทำเอ่อร้านปาท่องโก๋เนี่ยทำไมถึงต้องมีร้านปาท่องโก๋ทำไมหนูถึงต้องมีหลายหลายร้านก็คือตอนนั้นเนี่ย
ครับ อืม อืมฮึ
บ้านบ้านไฟไหม้ค่ะ เสียหายเสียหายในในด้านบนหมดเลย
อืม
ต้องมานอนรวมกันข้างล่างอะไรแบบนี้ยืมไฟข้างบ้านืใช้
อ ม
ก็คือแล้วอีกอย่างเนี่ยที่ที่หนูอยู่เนี่ยเป็นที่ดินของทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
อ่าอ่า
คือเราต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องทำทุกอย่างให้มันถูกแปลนอะไรแบบนี้ค่ะเลยเลยต้องแบบ
ครับ อืมอืม
ต้องต้องหาเงินมามา เราไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานที่ไหนหรือใครมาช่วยเหลือไหม
อืมนี่แหละถึงบอกว่าเป็นเรื่องของการสู้ชีวิตคือไม่เคยยอมเลยแล้วก็ทำหลายอย่างมาก
ถามว่ามันก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งที่จริงๆคืออ่ะราชการนี่หลายๆคนก็บอกว่าเป็นเป็นเป็นอาชีพที่มั่นคงล่ะไม่ต้องดิ้นรนทำกันไปอยู่กันไปเนาะแต่ว่าพอออกมาปุ๊บเราต่อยอดเป็นเจ้าของกิจการโอ้โหนี่ฟังมาไม่รู้กี่กี่ชนิดแล้วนะจากชานมไข่มุกมาถึงปลาท่องโกไร้คู่ซึ่งซึ่งซึ่งไร้คู่นี่มันคือข้างเดียวเลยนะไม่ใช่สองข้างมันนี่ติดติดกันแล้วนะอ่า
หนูก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็มาถึงเนี่ยมันอบชีสที่ต้องบอกว่าฮิตไม่แพ้กันมีชีสพ่นไฟด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็ไม่ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้นะยังทำตัดผมตัดผมอะไรด้วยนะ
อ๋อมีค่ะมีมีตัดผมก็ช่วงนั้นที่โควิดก็คือทางสวัสดิการปิดปิดตัวไปนะคะปิดชั่วคราวหนูก็ดีที่ว่าเรามีความรู้ที่ไป
อ่า
เรียนวิชาตัดผมไว้
ครับ
เราก็เอ่อหาลูกค้าทางออนไลน์เนี่ยค่ะแล้วก็นัดกันตามหมู่บ้านแล้วก็รวมรวมให้มาตัดในที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ครับ นี่แหละสู้ชีวิตจริงๆผมกลับมาที่เรื่องชีสหน่อยทำไมต้องบายปุงเบนเออ
ได้ค่ะ
ปุงปุงมาจากไหนนี่ปุงเบน
อ๋อปุง ปุงเบนมีที่มาค่ะด้วยเพศสภาพของเราเนี่ยคือเอาง่ายๆคือหนูเป็นทอมใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือ
อ๋อเป็นสาวหล่อนะ
ใช่แล้วทีนี้คือคือเอ่อลูกหลานเพื่อนเนี่ยเพื่อนหนูก็แต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้วว่าแบบ
อ่า ครับ อ่า
เอ้ยหลานจะเรียกว่าอะไรจะเรียกลุงหรือป้าดีอะไรแบบนี้
อ๋อ
ก็เลยไปมาเป็นลุงกับป้าบวกกันเป็นปุงและหนูชื่อชื่อเบนไงคะก็เป็นปุงเบน
เออเท่ดีนี่
ใช่ทีนี้ลูกหลานเพื่อนก็เลยจะเรียกเราปุงเบนปุงเบนอะไรอย่างเงี้ย
เท่ อ่าคือพูดพูดเหมือนออกเสียงไม่ค่อยชัดด้วยนะเป็นปุงเบนปุงเบนน่ารักดี
ใช่ ปุงเบนปุงเบนใช่
ครับ
มันมันก็เลยได้เป็นแบรนด์แบรนด์ของเราไงคะ
อ่าเราก็เลยมาได้แบรนด์ของเราเลยแล้วแบรนด์ของเราก็คือกลายเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบเรื่องของคุณภาพในการนำเสนอด้วยนะเราไม่ได้แบบ
ใช่ค่ะ
เอาถูกๆนะมันคือของดีๆเนี่ยอย่างอย่างมันฝรั่งเราก็ต้องเลือกมันฝรั่งทำไมต้องต้องฮอลแลนด์
เออ ตอนที่หนูลองผิดลองถูกเนี่ยค่ะตอนที่ไปเรียนกับน้องเนี่ย
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ที่ไหนดีอะไรยังไงคือ ทุกอย่างบางอย่างเราเราก็ต้องไปหาด้วยตัวเองไงคะ
อืม
หนูก็ไปลองตลาดนู้นตลาดนี้เจอมันไทยบ้างมันจีนบ้างแล้วมันจีนนี่ค่อนข้างน่ากลัวมากไม่รู้ว่าเขาก๊อปปี้มากี่รอบแล้ว
เออ <laughs> แต่มันก็ถูกนะ
คือเวลา เวลาเวลาบดเนี่ย
เออ
เวลาบดก็คือมันจะร่วนเนี่ยค่ะถ้าคุณพี่เคยทานมันต้มหรืออะไรแบบนี้มันจะ
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่า
มันจะร่วนมันจะมันจะไม่ไม่หนึบเหมือนมันบดนะคะ
ครับ คือชักสงสัยว่ามันเป็นมันฝรั่งจริงหรือเป็นแป้ง
มันฝรั่ง ใช่ใช่หนูก็แบบพยายามพยายามบดให้มันเป็นมันบดก็แล้วมันกลายเป็นมันซุยเลยค่ะก็เลย ก็เลยไม่รู้จะไปแนวไหน
ครับ
ทีนี้ก็เลยไปเจอแหล่งแหล่งหนึ่งของตลาดหนึ่งเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเขาบังบังคับให้ซื้อเป็นจำนวนที่เยอะ
อืมอืมอืม
อาจจะร้อยโลขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราสามารถเอ่อเขาให้สิทธิ์ของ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 ผู้ซื้อเนี่ยสามารถคัดมันเองได้
อืม
หนูก็เลยยอมทุกอย่างที่เราทำไปเนี่ยนะคะเราต้องนึกถึงว่าตัวเองเป็นผู้บริโภคเป็นลูกค้า
ครับ อ่าอ่าอ่า
เราเราต้องต้องเน้นคุณภาพตรงนี้ค่ะ
ครับ
เราเราอยากให้คนเนี่ย ซื้อกินของเราเสร็จแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ไม่ต้องการแบบขายปุ๊บขายไปปุ๊บแล้วให้เขาไปเลย
อ่า อ่าไม่ได้ตีหัวเข้าบ้านละเราขายแบบเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าขายคุณภาพ
ใช่อยากให้ซื้อมาเสร็จแล้วอยากได้ได้เป็นลูกค้าประจำเนี่ย
อืม
ใช่ทีนี้หนูก็เลยเจอมันตัวนี้เป็นมันฝรั่งฮอลแลนด์ราคาสูงกว่ามันจีนกับมันไทยพอสมควรแต่ว่า
ครับ อืม
เอ่อเนื้อมันเนี่ย
อืม
เป็นมันบดเลยค่ะมันเนื้อมันจะเหนียวนุ่มมาก
อ่านี่ตอบโจทย์เราเลยล่ะ
เหมือนเราทานมันบด
คือราคาสูงกว่าแต่ว่าคุณภาพของมันก็สูงด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วตัวเนยเนี่ยเอ่อเวลาเอาไปใส่ในเนื้อมันเนี่ยมันจะหนึบเหนียวนุ่มก็คือมันเหมือนมันบดเลยค่ะ
อืม ครับซึ่งถ้าดูจากรูปนี่แบบโอ้โหทั้งเนยทั้งชีสทั้งวัตถุดิบนี่บุกเบคงเบคอนนะ
ใช่
ข้าวโพดอะไรโอ้โหแบบน่าทานไปหมดเลยราคาล่ะ
ข้าวโพดนี่ก็ต้องเป็นพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ดีด้วยนะคะต้องหวานในข้าวโพดอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า คือเราคัดมาล่ะนะ
รา อ่าถ้าพูดในส่วนของเรื่องราคานะคะก็คือหนึ่งหน้าเนี่ยห้าสิบเก้าบาทฟรีชีสค่ะ
อืม
สองหน้าสองหน้าขึ้นไปหรือจะใส่กี่อย่างก็ได้ในถาดเนี่ยทุกอย่างเลยเนี่ยหนูก็หกสิบเก้าบาทฟรีชีสเหมือนกัน
ครับ อืม อ๋อคือหนึ่งอย่างห้าสิบเก้าบาทจะชีสไม่จำกัดเลือกไปเลย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาหลายๆหน้าหกสิบเก้าบาทเพิ่มอีกสิบบาทก็เลือกเอาทุกหน้าที่เราอยากได้ได้เลย
ใช่ค่ะแล้วถ้าใครเป็นสายแบบชีสจ๋าเลยเนี่ย
อ่า
แบบฉันวอนชีสมากก็เพิ่มอีกแค่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบเก้าบาท
ไม่ไม่อยากบอกเลยถ้าดูจากรูปนี่แบบอืมมันมันเยอะมันนะ
เราเน้นเราเน้นขายง่ายซื้อง่ายค่ะแบบว่าไม่ได้ตั้งราคาสูงเกินทำให้เขานึกถึงว่า
ครับ อืม
ฉันกินข้าวเนี่ยให้มันกินได้มันคุ้มข้าวหนึ่งมื้อฉันไหมเพราะว่าราคาตัวแพงกว่า
ใช่ใช่ อันนี้ราคาไม่สูงแล้วก็คุณภาพดีด้วยคุณผู้ฟังถ้าสนใจหาทานได้ที่ไหนยังไงครับคุณเปคุณเบนครับ
ใช่ ใช่ เอ่อสาขาหนึ่งนะคะหนูอยู่สวัสดิการกลางกองทัพบกค่ะ
อ่ายังอยู่ที่นั้นนะอยู่ที่สวัสดิการกองทัพบกอยู่นะครับนี่สาขาแรก
ใช่ สาขาสาขาสองอยู่หน้าห้างเซ็นจูรี่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ไม่ไกล
ใช่ค่ะหรือสั่งสั่งผ่านทางแอป Delivery นะคะก็จะมีเอ่อโรบินฮูดค่ะ
อือฮะ
แล้วก็มีทางไลน์แมนค่ะเป็นชื่อร้านชีสพ่นไฟค่ะ
อ่า อ้าวก็คือ search ชีสพ่นไฟก็จะเจอในโรบินฮูดในไลน์แมนนะครับอันนี้สั่งทานได้ลองได้ในเขตพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคให้กำลังใจนะครับแล้วก็ต่อยอดไปอีกนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าหลายคนที่บอกว่าราชการมั่นคงจริงๆไม่ใช่ละความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่ราชการหรือไม่ราชการแต่อยู่ที่อะไรนะครับ
อยู่เอ่อความมั่นคงเนี่ยอยู่ที่ตัวเราค่ะ
อยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลย
ใช่ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลยต่อให้คุณทำงาน ไหนที่มันมั่นคงที่คุณคิดว่ามั่นคงที่สุดในชีวิตแต่ถ้าคุณทำตัวแบบไม่ดีเนี่ย
อ่า
มันก็เท่านั้นค่ะ
ถึงยังอยู่ในราชการก็ไม่ได้แปลว่าจะมั่นคง
ใช่ค่ะทุกอย่างที่ตัวเราดีชั่วอยู่ที่ตัวเราสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวค่ะ
อ่า ครับ อันนี้เราชัดเจนเลยว่าความมั่นคงอยู่ที่ตัวเรานี่แหละนะครับให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณเบนครับ
คำนี้ใช้ได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเบนครับคุณภีมพัฒน์ปฏิญญาพิทักษ์ครับหนึ่งในเจ้าของร้านชีสพ่นไฟ by ปุงเบนนะครับคุณฟังถ้าสนใจก็สองสาขาอย่างที่เรียนนะครับที่ร้านสวัสดิการทหารบกก็ได้นะครับหรือที่หน้าห้างเซ็นจูรี่ก็ได้เหมือนกันนะครับก็หรือช่องช่องทางไหนก็ช่องทางนั้นหรือจะสั่งทางโรบินฮูดไลน์แมนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับมามาฝากกันในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ